Repeat น้อยกว่า Time มากกว่า
อุ้ย
Times
ครับผมแหมอยู่ๆก็พูดขึ้นมาเองแบบเนี้ยเนี่ยนี่ก็เป็นอาการหนึ่งนะครับ สมาชิกถามมาว่าคุณเคยเจอแบบนี้ไหม แก้ยังไง
แอปผู้คนรูปภาพ
อ่ะ
เครื่องหมายทับ คุณกำลังคิดอะไรอยู่
อ่ะ ผมสมมุติว่าเขาบอกว่า
ช่องข้อความ แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
อยู่ในช่องป้อนที่ไหนก็ตาม อ่ะ เดี๋ยวผมผมมากำลังคุณกำลังคิดอะไรอยู่ที่อยู่ใน Facebook นะครับ ผมเคาะเข้าไปใน iPhone นะอันนี้
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข คุณกำลังคิดอะไรอยู่หมวดตัวอักษร
แล้ว ผม
ตำแหน่งจะแทรกอยู่ตรงโฮม
คีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วนะ ผมแค่พูดลงไปอะไรก็ได้ภาษาไทย สวัสดีครับวัน
โฮมเทพบีชไทย
อุ้ยเขาพิมพ์มาภาษาอะไรเป็นภาษาอังกฤษมา
วีคาพี่มาคาค่า
เนี่ยเขาพิมพ์เอง อืม
คาพี่มี
พิมพ์เองแบบนี้
เฟมเมลบันนี่
อุ้ย แล้วทำไมถึงพิมพ์เอง
วี
ยังไม่ได้กดป้อนตามคำบอกอะไรเลยนะครับผม
ฮาวคำไทยพิงพีเน ไอโนฮิม
จริงๆนะครับ ตัวเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมขอ
จริงจริงดัด
ขอออก อ่ะไม่ต้องออกก็ได้จริงๆ
ฮ่าฮ่า
อ่า เราออกจากช่องนี้ก่อน
เพิ่มโพสต์ลงในอัลช่องป้อนข้อความเพิ่มเฮโลโอเคช่องภาพช่องป้อนซ่อนตัวเลือกพื้นหลังทั้งหมด
อ่า โอ้โหเนี่ย อ่า ซ่อนตัวเลือกพื้นหลังแล้วกัน
ซ่อนตัวเลือกพื้นหลังทั้งหมด
จริงๆฟีเจอร์นี้เราเรียกว่าสั่งการด้วยเสียงนะครับ
แสดงตัวเลือกพื้นหลัง
จริงๆ ผมสามารถพูด go home หืม
จริงจริง คือโฮม
อ้าว ต้องต้องไปอยู่ที่ไหน อาจจะ
ยกเลิก
เอายกเลิกก่อนยกเลิกอ่า
ยกเลิกเตือนบันทึกโพสต์นี้เป็นฉบับร่างหรือไม่
go home
Facebook
เนี่ย
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
คือการสั่งการด้วยเสียงอ่ะ มันจะดีตรงที่เราสามารถ พูดโดยไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย ผมบอก Open Control Center
ศูนย์ควบคุมโหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์ปิด
เนี่ย เข้าได้เลย go home
แตะสองครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มเติมแตะสองครั้งเพื่อสลับ
เนี่ย ออกมาแล้ว
ข้อความ
Open Notification Center
แตะสองครั้งเพื่อเปิด ศูนย์การแจ้งเตือน
เนี่ย go home
แปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีการแจ้งเตือนหนึ่งรายการ
อ้าว go home ให้หน่อยสิครับ go home บางครั้งก็ดื้อนะ อ่าเอาออกมาใหม่ อ่ะ
ปฏิทินวันจันทร์ที่
คือ อ่ะ เดี๋ยวไปฟัง jingle ก่อน แล้วก็มาหาวิธีแก้กันครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ กรณีเมื่อสักครู่ที่เจอนะครับ คือสมาชิกอ่ะเข้าไปที่ ไลน์ เข้าไปที่เฟซแล้วอยู่ที่ช่องป้อนอย่างเงี้ย หรืออยู่ที่ช่องป้อนอะไรก็ตาม พูดปุ๊บมันพิมพ์ให้เองเลย เหตุเกิดเพราะคุณไปเปิดฟีเจอร์สั่งการด้วยเสียง ซึ่งฟีเจอร์สั่งการด้วยเสียงเนี่ยจะทำให้คุณสามารถที่จะพูดคำสั่งตอนนี้ผมลองเป็นภาษาอังกฤษนะ อย่างเช่นคุณพูดว่า go home โดยที่โดยที่หน้าจอก็ทำงานอยู่เนี่ย
ลงโทรโฮม
อ้าวไปแล้ว เมื่อกี้ไปแล้ว คือเขาก็จะกลับหน้าหลักให้เรา Open Control Center ก็จะเข้าศูนย์ควบคุมให้เรา ก็คือพูดคำสั่งที่เขา fix มานะครับ แต่ว่า เขาก็จะไปมีผลกับอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นตัวป้อนตามคำบอกอย่างนั้น ในเบื้องต้นนะครับ ถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้แหมบางทีพูดพูดไปแล้วมันก็ทำงานเองอัตโนมัติ ก็ไปปิดการสั่งการด้วยเสียงเท่านั้นเองครับผม เริ่มต้นไปยังไงครับ ไปที่การตั้งค่ากันก่อน
การตั้งค่า
นี่ไปที่การตั้งค่าเดี๋ยวขออนุญาตนะ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ตรงไหมอ่าไปที่การตั้งค่านะครับ
การตั้งค่า
แล้วก็ไปที่หัวข้อการช่วยการเข้าถึงครับ
ค้นหามูลค่า Apple โหมดเครื่อง Wi-Fi Bluetooth Cellular
ผมหนึ่งนิ้วปัดขวาไปนะครับ ผมใช้ในส่วนของเมนูอ่า voice over ที่ช่วยให้พวกเราคนตาบอดเข้าถึงนะครับ
คำสั่งที่แนะนำหัว Hotspot การแจ้งเตือนเสียง โฟกัส เวลาหน้าจอ ทั่วไป ศูนย์ควบคุม จอภาพ หน้าจอโฮม การช่วยการเข้าถึง ปุ่ม
ให้หาหัวข้อการช่วยการเข้าถึงครับ แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป หรือถ้าใครดูที่เมนูกดที่เมนูนะครับ ไปที่การตั้งค่าแล้วหาเมนูการช่วยกันเข้าถึง แล้วไปหาเมนูการสั่งการด้วยเสียงครับผม
สัมผัส Face ไอ ดี การควบคุมสวิตช์การสั่งการด้วยเสียงเปิด
นี่
ปุ่ม
ของผมปัดมาเร็วหน่อยนะครับหนึ่งนิ้วปัดขวาจนเจอการสั่งการด้วยเสียง แต่ถ้าเพื่อนๆมองเห็น ก็เลื่อนหาเมนูการสั่งการด้วยเสียงแล้วเข้าไปครับผมเข้าไป
การสั่งการด้วยเสียง เปิด
การสั่งการด้วยเสียงเปิดอยู่นะครับ
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ปิด
ปิดนะครับอ่าหรือคุณจิ้มที่สวิตช์เปิดให้ปิดนะครับ ที่การสั่งการด้วยเสียง แล้วคราวนี้โฮมออกมาครับ
การ
ผมลองใหม่ครับ Open Control Center ไม่ทำงานแล้วครับ Open Notification Center ไม่ทำงานแล้วครับ แล้วคราวนี้ผมจะลองเข้าไปที่
โฟลเดอร์แอปโฟลเดอร์โฟลเดอร์กับ Facebook
Facebook เหมือนเดิมนะครับ
แต่สองครั้ง
Facebook เหมือนเดิม
Facebook บันทึกโพสต์นี้เป็นฉบับร่างหากคุณทิ้งต่อบันทึกฉบับร่าง
อ่า
ทิ้งโพสต์ แก้ไขต่อ
ผมจะแก้ไขต่อแล้วผมไปที่ช่อง
ช่อง ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ช่องป้อนข้อความนะครับ คราวนี้พูดอะไรไป เขาจะพิมพ์อัตโนมัติอีกไหม พิมพ์ไหม This is the book I am okay Happy New Year Happy Happy Tiger Year ปีนี้ปีเสือใส่หน้ากากอาจจะต้องเสียงดังนิดนึง ช่วงนี้เเกิดอารมณ์แปรปรวน มีเสือวิ่งผ่านนะครับ คือใส่หน้ากากแล้วมันต้องใช้เสียงพลังเสียงมากขึ้น คือหายแล้ว คือถ้าใครอยากใช้การสั่งการด้วยเสียง
Facebook
คุณต้องเข้าใจบริบทและการทำงานของเขานะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
บน iOS เนี่ย การสั่งการด้วยเสียงมีข้อดีเลย ก็ใครที่ไปเผลอเปิดไว้ จริงๆ มันกว่าจะเข้าไปเปิดได้ บางทีคนที่ตั้งค่าให้คิดว่าเราอยากใช้แหมมันสั่งการด้วยเสียงมันจะทำให้คุณใช้งานง่ายขึ้น จริงๆ มันไม่ใช่ Siri นะ มันคนละแบบกัน อ่า คือมันก็จะไปมีผลต่อการทำงานอื่นๆด้วย อย่างเช่นการป้อนตามคำบอก เวลาคุณอยู่ใน ไลน์ คุณอยู่ในเฟซเนี่ย มันก็จะไปมีผลด้วยทำให้เวลาอยู่ที่ช่องป้อนอะไรก็ตาม แค่พูดมันก็พิมพ์ให้เลย ซึ่งมันก็เป็น ผมว่าไปปิดดีกว่า ถ้าใครเผลอไปเปิดแล้วเกิดอาการแบบนี้อย่าลืมไปปิดนะครับสำหรับการสั่งการด้วยเสียง แต่ถ้าใครยังใช้งานอยู่ก็ใช้ต่อไปนะครับสำหรับกรณีศึกษาอันนี้ใครอยู่ๆเอ่อเหมือนโดนผีหลอก ผีไม่ได้หลอกนะอ่าเพราะคุณเปิดการสั่งการด้วยเสียงมันเลยพิมพ์ให้เมื่อคุณอยู่ที่ช่องป้อนทั้งๆที่คุณไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ไมโครโฟนหรือป้อนทางบอกแต่เขาเปิดใช้งานอัตโนมัติ เพราะคุณเปิดการใช้งานด้วยเสียงไว้วันนี้ ก็เป็นกรณีศึกษา ใครเจออาการแบบนี้อย่าลืมไปปิดการสั่งการด้วยเสียงนะครับ ความรู้ดีๆอย่างนี้จากบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว